หนึ่งในปัญหาที่ทำให้ติดตั้งงานได้ไม่สมบูรณ์นั้น คือการเลือกใช้ยาแนวที่ไม่ได้คุณภาพ หรือใช้ผิดประเภท ทำให้เนื้อแตกร้าว บวม ยึดเกาะไม่เต็มประสิทธิภาพ เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะ ส่งผลให้เกิดน้ำรั่วที่รอยต่อของการติดตั้ง ต้องกลับมาแก้ไขงาน เสียเวลาและงบประมาณในการซ่อมแซม และทำให้ภาพลักษณ์ของผู้ติดตั้งดูแย่ตามไปด้วย ลองมาดูประสิทธิภาพของกาวยาแนว ซีลเล็ก Sx-100 Hybrid Polymer ที่จบปัญหาน้ำรั่วซึมได้ทันทีที่ยิง สามารถทำงานได้แม้พื้นผิวจะเปียกชื้น ด้วยคุณสมบัติและการใช้งานที่ดีกว่า เมื่อแห้งตัวสมบูรณ์ เนื้อไม่บวมสามารถยึดเกาะได้เต็มประสิทธิภาพ ผ่านตามข้อกำหนดของ ASTM ไม่ล่อนออกมาเหมือนยาแนวแบบเดิมที่ใช้ อีกทั้งยังยืดหยุ่นตัวได้สูงตลอดอายุการใช้งาน ทนทานต่อรังสี UV ไม่กรอบแตก รองรับการขยายตัวเวลาแดดจัดๆได้สบาย สามารถทาสีทับได้กลมกลืน เก็บงานได้เรียบสวย ไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเนื้อสีที่ทาทับเหมือนกับ PU ไม่มีกลิ่น ไม่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ เพราะเป็นยาแนวแบบ Low VOC ให้ความปลอดภัยทั้งผู้ใช้งานและผู้อยู่อาศัย เทคนิคการติดตั้งงานให้เกิดความสมบูรณ์ที่สุด เริ่มจากเว้นระยะรอยต่อวัสดุอย่างน้อย 6 มิลลิเมตร เพื่อให้วัสดุสามารถขยายตัวได้ จากนั้นแปะเทปกาวเพื่อกำหนดแนวยิง และยังป้องกันไม่ให้เลอะชิ้นงาน แล้วจึงเริ่มยิงงานเก็บรอยต่อไปทีละด้าน เพื่อให้สามารถปรับแต่งชิ้นงานได้ทัน จากนั้นลอกเทปออก เนื้อกาวที่ล้นจะติดมากับเทป ไม่เสียเวลาตามเช็ดชิ้นงานในภายหลัง จบงานทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ยิง ติดตั้งงานสมบูรณ์ได้อย่างมืออาชีพด้วยกาวยาแนวซีลเล็ก Sx-100 Hybrid Polymer